มือนกันนะคะ คือจริงๆก็ วันพรุ่งนี้น่าจะ พรุ่งนี้จะได้เจอปะ จะได้เจอแฟนคลับปะ
ไม่ได้เจอ
เราจะได้เจออีกทีวันไหนพี่สัน
จะได้เจออีกที7-8
7-8 ไฮสวัสดีพี่ชี่ ให้ความคิดถึงมาทำงานบ้างเนาะ ไปกินข้าวค่ะ สินชาวเวียดนาม เสื้อคุ้นๆ เสื้อประแดด กลัวว่าจะเบื่อกันไม่ใช่อะไรหรอก เดือนธันวาที่ผ่านมาเราเจอกันทั้งเดือนเลยไง ทุกวันเลยก็ว่าได้ ให้ความคิดถึงมาทำงานบ้างเนาะ
อย่างมาแทรกแบบนี้ไม่ชอบเลย
แล้วปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้แล้วด้วยนะ ว่าจะเป็น social detox นะคะ คงจะ ไลฟ์น้อยลงอะไรเงี้ย ไลฟ์ให้น้อยลง มานั่งทบทวนก็คือปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย เวลาเราขึ้นไลฟ์อะไรก็ตามเงี้ย บางทีก็ เป็นประเด็นได้ง่าย นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คืออยากจะไลฟ์พยายามจะบอกตัวเองว่าไลฟ์ให้น้อยลง แล้วก็ เล่นโซเชียลให้น้อยลงอะไรเงี้ย เพราะมันอาจจะด้วยพอเรายิ่งโตขึ้น ยิ่งแก่ปะ มันจะแบบยิ่งโตขึ้นเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยอินเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ก็จะมีบ้างเหงาๆ
อะไรวะ
สวัสดีพี่พีนะคะ จริงปะเนี่ย ตาฝาดปะเนี่ย สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ที่ต้องไลฟ์มุมนี้ไม่ใช่เลยนะ มันตึงสายชาร์จ <laughs> สายชาร์จมันตึง ก็ตายดิครับ ใครจะมอง อ้าว จะโดนลิขสิทธิ์เพลงปะนี่
ไม่ได้ดังขนาดนั้น กูว่าไม่พอแน่ๆ เท่าไหร่วะน่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน นั่นไง อุ๊ย ปวดเต็มเลย ได้ไหมครับ
คิดถึงพี่ฟ้าคิดทุกคนไปเที่ยวปีใหม่ไปไหนกันบ้าง
หัวเราะ เว้ย
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะได้ชาร์จแบตกันบ้างไหม ส่วนตัวพี่ฟ้าชาร์จแบตมาเต็มที่นะคะ กับครอบครัวกับตัวเองอะไรเงี้ยเต็มที่ พี่พีมาจริงๆเหรอ เป็นแฟนคลับนะคะ <laughs> ไปต่างจังหวัดโอ้ดีเลย ไปเที่ยวไหนกันคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะมาให้เห็นหน้าให้หายคิดถึงเฉยๆแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะย้อนหลังเนาะเริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆนะคะแล้วก็ใครที่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตที่ตั้งเป้าไว้ในปีนี้ก็ขอให้สำเร็จเร็วๆลุล่วงไปได้ด้วยดี ในปีนี้เลยนะคะ เฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวจะบอกว่าการปวดหลังอะอัปเดตนะยังไม่หายเลยอะ ยังปวดหลังอยู่เลยอะแล้วก็ ขาก็ยังปวดอยู่ไม่สามารถเดินแบบเดิมได้เลยอะ มันยังยอกอะไอแล้วมันก็ยังเจ็บแบบ ไอแล้วมันยังทรมานมากเจ็บ เขาเรียกอะไรเจ็บตรงบั้นเด้าอะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เจ็บตรงช่วงนั้นอะ ทรมานมาก ไม่รู้จะทำยังไงจะหายนวดก็แล้วแปะก็แล้วอะไรเงี้ย กินยาก็แล้ว กินยาแล้วค่ะกินแล้วกินหลายแขนงเลยตอนนี้ก็ไม่ดีขึ้นเลยสงสัยมันจะยอกแบบ เข้าไปลึกจริงๆ ปวดอยู่ ก็กะว่าจะเน้นเข้าร่วมแต่ว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอ <coughs> ไปหาหมอนะครับผม ต้องฉีดเหรอ ไม่ไหวอ่ะ ไม่อยากฉีดพอแล้ว ฟันคุดก็เพิ่งขึ้น โอ้ยไม่รู้ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ฟันคุดก็มาขึ้นปวดฟัน อะไรได้หมดเลยนะ จริงๆอะทำศัลยกรรมมาฉีดโบท็อกนู่นนั่นอะไม่เคยไม่กลัวเท่าไหร่นะ แต่ถ้าต้อง Love you guys Interfan. Yes, we'll support P'fa and all your friend with the series. Thank you so much. I don't understand Thai, but you are so beautiful. Wow. Thank you. I just talk about series Show Me Love. อันนี้จะสปอยให้ฟังมันมี ให้เธอเป็นครั้งแรกและคนสุดท้าย แสบตาไหมไม่ครับ แต่พี่ฟ้าบอกเลยว่าทุกคนจะหลงรักตัวละครมากๆอ่ะ เพราะว่าตัวละครทุกตัวในซีรีส์นี้นะ นักแสดงทุกคนนะ character ชัดมาก แล้วนี่ยังอึ้งเลยว่าแบบ เฮ้ยน้องๆมาแสดงกันได้ว่ะ มันเก่งกันจังวะอะไรเงี้ย ทุกคนแสดงถึงอ่ะ นี่ยังรู้สึกเลยว่า บางทีก็กลัวตัวเองจะแสดงไม่ถึงเหมือนกัน เพราะว่าแบบ character มันมีความเป็นเราสูงมากๆมันจะแยกยังไงออกมา ให้เป็นมีนาที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย มากไปก็ไม่ได้ น้อยไปก็ไม่ถึงอย่างเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูน้องๆทุกคนเล่นอะไรเงี้ย หนูดีอย่างเงี้ยชมพูหรือว่า พี่แอนนาอย่างเงี้ย ชาลอตเงี้ย คือทุกคนเล่นดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ รับส่งอารมณ์กันได้ดี เราได้เล่นกับนักแสดงมืออาชีพคุณแม่อย่างเงี้ย คุณแม่พี่ฟ้าในเรื่อง เขาส่งอารมณ์ดีมาก ดีซะแบบบางทีเราก็อินอะจบฉากจบไปแล้วนะ แต่ยัง ยังเศร้าอยู่อ่ะงงปะ ฉากไหนที่มันมีอารมณ์มากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่ซีรีส์นี้ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของการจิ้นอย่างเดียวมันจะมี story ของมันเรื่องของความรักครอบครัวความฝันต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆพี่ฟ้ายังอยากให้มันเสร็จเร็วๆและอยากจะให้ทุกคนได้ดู จริงๆ I'm from Cambodia Hi Cambodia ว่ามันดีมากจริงซีรีส์อะ
แหมวันนั้นก็หลุดมาตั้งซีนนึงแล้ว
แค่ซีนเดียว
ไม่ถึงซีนด้วยที่หลุดออกมา
เป็นแค่ช็อตสั้นๆ
เป็นแค่ช็อตเดียวของในซีนนั้น
ซีนกีฬาสี
ซีนอารมณ์เวอร์ หลายหลายหลายซีนหลายเขาเรียกอะไรซีนอารมณ์เยอะอยู่พอสมควร
ยังไม่หายอีกเหรอ
แรงมาก
เปิดแฟลชนะนี่ พี่ฟ้าชอบใส่สร้อยไหมแล้วแต่บางโอกาสค่ะ
ถามจริง ติดไม่ไหว
รถติด ให้เธอเป็นครั้งแรกและคนสุดท้าย แสบตาไหมไม่ครับ แต่พี่ฟ้าบอกเลยว่าทุกคนจะหลงรักตัวละครมากๆอ่ะเพราะว่าตัวละครทุกตัวในซีรีส์นี้นะ นักแสดงทุกคนนะ character ชัดมาก แล้วนี่ยังอึ้งเลยว่าแบบ เฮ้ยน้องๆมันแสดงกันได้ว่ะมันเก่งกันจังวะอะไรเงี้ยทุก หลายหลายหลายซีนหลายเขาเรียกอะไรซีนอารมณ์เยอะอยู่พอสมควร
ยังไม่หายอีกเหรอ
แรงมาก
เปิดแฟลชนะนี่ พี่ฟ้าชอบใส่สร้อยไหมแล้วแต่บางโอกาสค่ะ
ถามจริง ติดไม่ไหว
รถติด ให้เธอเป็นครั้งแรกและคนสุดท้าย แสบตาไหมไม่ครับ แต่พี่ฟ้าบอกเลยว่าทุกคนจะหลงรักตัวละครมากๆอ่ะเพราะว่าตัวละครทุกตัวในซีรีส์นี้นะ นักแสดงทุกคนนะ character ชัดมาก แล้วนี่ยังอึ้งเลยว่าแบบ เฮ้ยน้องๆมันแสดงกันได้ว่ะมันเก่งกันจังวะอะไรว่าแบบ character มันมีความเป็นเราสูงมากๆมันจะแยกยังไงออกมาให้เป็นมีนาที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ มากไปก็ไม่ได้น้อยไปก็ไม่ถึงอย่างเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูน้องๆทุกคนเล่นอะไรเงี้ย หนูดีอย่างเงี้ยชมพูหรือว่า พี่แอนนาอย่างเงี้ย ชาลอตเงี้ยคือทุกคนเล่นดีอ่ะดีเลยอ่ะ รับส่งอารมณ์กันได้ดี เราได้เล่นกับนักแสดงมืออาชีพคุณแม่อย่างเงี้ย คุณแม่พี่ฟ้าในเรื่องเขาส่งอารมณ์ดีมาก ดีซะแบบบางทีเราก็อินอะจบฉากจบไปแล้วนะแต่ยังเศร้าอยู่อะ งงปะ ฉากไหนที่มันมีอารมณ์มากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่ซีรีส์นี้ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของการจิ้นอย่างเดียวมันจะมี story ของมันเรื่องของความรักครอบครัวความฝันต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆพี่ฟ้ายังอยากให้มันเสร็จเร็วๆและอยากจะให้ทุกคนได้ดู จริงๆ I'm from Cambodia. Hi Cambodia.
ง่วง
Love you guys Interfan. Yes, we'll support พี่ฟ้า and all your friends with the series. Thank you so much. I don't understand Thai, but you're so beautiful. Wow. Thank you.
เออ
I just talk about series Show Me Love.
หัวใจฉันมีแต่ เธอ ฉันจะเป่าคาถาเพื่อเธอหลงรักมีผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
อันนี้จะ spoil ให้ฟังมันมีอยู่ฉากหนึ่ง มีฉากหนึ่งที่จะต้องเล่นกับน้องชาย ในเรื่อง แล้วเราก็เขาแค่ทุกฉากอ่ะผู้กำกับเขาจะต้องมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้อง มาบอกเราก่อนว่า feel อารมณ์ของฉากนี้จะเป็นยังไง อยากให้เราเล่นออกมาแบบไหนอยากให้เราเข้าใจ move ของ เข้าใจ moment ของ movement ของฉากนี้อะไรเงี้ย แค่เขาพูดแล้วพี่ฟ้าก็น้ำตาไหลเลยยังไม่ทันได้แสดงเลยแบบ มันเป็นฉากที่แบบแม่งเอ้ยชีวิตกูเลยอะไร
ง่วงจัง
นี่พูดถึงขนาดน้ำตาจะมา จริง ยังไม่ทันแสดงเลยร้องไห้แล้ว We love you from Philippines. Mabuhay Philippines. Love you guys too. <laughs> Love you from ปัตตานี
In 600 meters, keep left on
พี่ฟ้าลงไลฟ์แล้วนะ โอเคนะ เห็นหน้ากันชุ่มฉ่ำหัวใจแล้ว เดี๋ยวเจอกันวันที่ 7อย่าเพิ่งรีบเบื่อกันล่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ด้วยฮะ อ้าว อ้าว